เบนก็รับงาน3 ชั่วโมงเอาได้ตลอดนะครับผม ไม่มีพักเอา
งานยังเหรอครับ
3 ชั่วโมงยาวๆเลย
กูกับรับเพื่อนครับ
จนออกห้อนผุนละไป
กูกับรับเพื่อนครับ
รับคือกันครับผม
ชั่วโมงละ250ครับ
โอ้ยเจ้าเฮ้ยมาคิงได้ข่อยเถอะโอ้งข่อย3 ชั่วโมง500ดิข่อยถือว่าเจ้าตอนนี้ ครูจูนนี่มานะครับผม เมียนครับ เหมือนแรงเจ้าไว้มีมวยปะ บ่ผ่านได้สุวรรณ
แย่ลวดละขยับละเกาตัวนี้
เมียน
ข้างในก่อนก็ได้
น้องใหม่ขวัญดี อ๋อขวัญดีแล้วครับน้องใหม่ ขวัญดีปะ มีจะขวัญมึงกันไหน
นี่ขวัญจะกองเพิ่งนั่น
บ่เบิ่งหัวกันนะขวัญ
บ่มี
ขวัญดีนะครับเป็นเกี้ยวกับงอนเลยนะครับผม พี่เปิ้ลก็ได้เฮ้ย จะพาเบาหยัง
จะทำเหมือนผู้ว่าไหมนะครับผมมีขวานครับที่
นี่พี่ปุ๊แต่ก่อนก็อยู่กับเรานะครับผม
ดึงกันเยียบ
ยกขึ้นหนึ่งละเย้
เย้ดึงกันดึงกันเยียบดึงกันเยียบ
ดึงขึ้นมาว่างจุกเลยละ
วางลงวางลง
มันต่อเลยบ่
เออ
เอามัดเป็นเรื่องมัด
มาเลยมาเลย
มันเก็บกันบอลบ่เก็บกัน ไม่ต่อกัน มวยหนาจอก็มีมวยหนางานก็มีโอ้ย ได้ใจบัน ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับเมื่อพี่น้องจากเรียมเมาเมา เอ้ย เป็นห้อยขูดขีดเนี่ยธรรมดาครับเพราะว่าเขาใส่งานเขาบ่ได้เอามาตั้งชู้เนาะ อย่างนี้เนี่ย น้องเขาขวัญเสียเมื่อวานล่ะครับ ผมไม่รู้กับน้องนะครับผมไม่ได้บอกน้อง อยู่จัดตู้ใกล้ๆพี่น้อง สถานที่โดยรอบนะครับผม เดินดีพี่น้อง เบิ่งเดินดีก็ยังนี่ตีลังกาได้ว่า โอ้กลมกับอะไรกางเกงที่ขาด อยู่พนมไพรจะไปจ้าโอ้ยไกลๆหนึ่งพนมไพรพี่น้อง ทำหือหาเป็น ไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับคืนนี้เรามีกลุ่มปิดเด้อรีบๆซื้อบัตรจองตั๋วเลยครับผม คืนนี้เรามีกลุ่มปิด ตัวนะครับตัวนะครับ คืนนี้เรามีกลุ่มปิดนะครับผม ใครที่มาไม่ได้ก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดได้นะครับ ใช่ครับ1 EP ดูได้2วันนะครับแล้วก็วันที่15ที่เลิงนกทานะครับผม คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก โอ้ยเสียดายแต่มีทุกคนว่าเสียดายบ่ได้มาบ่ได้มา บ้านเจ้าของเท่ๆ พ่อโตครับผมปักตะไคร้แล้ว ปลอดภัยแน่นอนครับผม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผม ยางลงทางหลังก่อนบัน 1 2 อ๊บนี่ ป๊าดเดินดีครับ เดินหญ้าเขียวดีครับ มาถึงหมดแล้วนะครับผมตอนนี้มาถึงกันหมดแล้ว อยู่เกาหลีดูทุกวันจ้าป้าขอบพระคุณครับ บัตร140 บาทนะครับวันนี้ แปลนดีดีเป็นเดินดีดีพี่น้อง140 บาทจ้า ฝนเป็นตะตกบางเป็นบ่ตกครับบ่ตกบ่ตก ฝนไม่ตกนะครับ มาหอดแล้ว กำลังตั้งของตั้งแข็ง ปลายฝนต้นหนาวแม่นครับผม จำไม่ได้เลยนะ อย่าตีกันเด้อบ่เหลียครับบ่ต้องบอกครับผม เอาของเทียอยู่แล้วครับ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมมานะคะ
มาใส่ล่ะ
ผู้ใดอยู่สุวรรณภูมิมาเด้อจ้าโตเกียวมิวสิกเอาก็ให้โอกาสบอกเนี่ยนุ่มหายใจแม่น
เอามาอีกรอบ1 2 3
อย่าลืมมานะคะ วันนี้ เต็มวงเลยนะคะ5 ชั่วโมงเลยนะคะ ที่อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด7ย่านน้ำนะคะ อย่าลืมมาค่ะ มาให้มาลัยแดนเซอร์และ costume ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
พัดหัวคือสิงโตคือฟู่ครับเนี่ย ฟ้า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 ซื้อบัตรจองตั๋วครับพี่น้อง รีบๆเข้ากลุ่มเด้อเดี๋ยวสิว่าขึ้นได้เข้ากลุ่มซ่าเลยเด้ ซ่าเลยเอาไปซื้อย่ำก็สิเล่นเนาะ ตรงข้างโรงน้ำแข็งกรเดชนะครับผม ตรงข้างโรงน้ำแข็งกรเดช
สวัสดีค่ะ
หนาคือเนียนเลยปะเบิ้งดีๆ
อหย่างอะ
ให้พี่น้องเบิ้งหนาสวย
ยาประกวดพีเอ
สวยทุกคนแดนเซอร์เฮาเป๊ะเป๊ะขนาด หนาบ่แต่งก็ยังสวย พอ เพิ่นสิได้กลับเริ่มน้องค่ายกับตัวนี่
นอนยาว3 มื้อเลยค่ะ
เป็นหยัง
เอาก็14ไม่ได้ไปงานไปเซฟปีไปงาน15กะแล้วงานก็นอนบ้าน16ก็บ่ได้ไปงานเซฟผู้ชายไป
อ๋อโอ้ อยู่เง่ารถ อยู่เง่ารถ
วะ ยากจังไดว่ามีเงินใส่เลย
โอ้ยก็เยอะใส่เนาะ
จะใส่จังไดลูกสองคนเอาใส่กินค่ะ
กัดก่อนเกียร์ตาเมียก่อนไว้
ได้ดอกแม่ลำบากแล้ว
ตะลูกไอ้กับพ่ได้เบิ่งอยู่
นี่ลูก
มีแล้ว ไม่เคยเห็นบ่
จริงเหรอ
หน้าตาดีคือพ่อนี่ล่ะ
อย่าว่า
มีแล้วมีแล้วหาผู้เลี้ยงซอยเยอะฮะ หลังเวทีพี่น้องนี่แหละครับผม ชีวิตหมอลำ แม่นครับ แม่ชีพาทีมงานมาเต้นหน้าห้านมาเลี้ยง สิปูสาธาบ่นี่แม่โอ้บ่มีสาบตัว น้องแอนนี่นะครับผมแล้วก็ น้องซีแกม อะไร จุ๊บหรือยัง จุ๊บได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้อาบน้ำ
นี่เป็นนักคุยให้
เจ้าเป็นตะ
มามามาครับผม คือแน่น้องเบียนบ่อตกครับบ่อตก ชอบดูค่ะคิดถึงบ้านแมนครับ พงเล็กคนเจนี่ไม่ได้ขึ้นเดินทางไปไกลติดสอนแมนครับแล้วแต่งานครับพี่น้องเพราะว่าเป็นล่าดูบ่ได้ พอบรรดา เมียกูเอาพัดปลาไหลมาได้มือนี่ กินเป็นอยู่ป่ะ อะไร บ้านไอ้แม่ยำไหนบัว ตีหนึ่งตีสองปุ่นละ แล้วงานแม่งกินได้ไหม ผู้ใดกินเวลางาน กำลังขนของครับพี่น้องแม่ก็ใจดีดีเห็นลูกพ่อจะกินปลาไหลปะนะทายแม่บางเสาร์ก็เลยว่าเอาแม่เด้อสัน อยูเสพี่น้องสิมาสุวรรณภูมิบัดนี้ เนี่ยกลางเต็นท์นะครับผมกลางเต็นท์เป็นเรื่อง ถ้าผู้ใดว่ากลางกับ มีผู้จ้างผู้อย่าง ชุดห้องเต็มไปได้ครับผม ชุดเต็มเลย คุณนะจะ ของกับเต็มรถพี่น้อง ผมยังสวยนะครับ คุณวรุษไปรับพิมพ์ อย่างนอพิมพ์อย่าง
ฮะ
ไปรับพิมพ์อย่างนอ
พิมพ์อ๋อนางเอกกันละครถึงมิวสิโคไง
โอ้
ว่ารู้เลยพี่น้องว่าพิมพ์อยู่ใส่ตอนนี้นะครับผมมาเห็นหน้าพิมพ์จักนิดนะครับพิมพ์น่าจะกำลังเดินทางมาถึงอยู่นะครับ ตอนนี้กำลัง
อันจะก็ไม่กับแฟนนี่ยังไงบ้านี่
ฮะ ว่าเป็นยังครับลงไปหาอ่อนก็ได้
สวัสดีอายะครับ
โอ้ย
เอาแม่นวะ
โอ้แม่นครับอัน
น้ำอุ่นทีมงานสาเกตนครศรีไว้มาหาน้องน้ำอุ่นมาทำไม
บ่โอ้เพิ่นคือรู้จักข่อยเหรอ
ไปเฮ็ดหยังไว้
เพิ่นยังบ่รู้จัก
เฮ็ดกลุ่มลับในทวิตบ่
บ่ได้
เขาติดตามบ่เขาจะติดตามจากทวิตบ่ไปโซเชียล
ว้ายคือสิโซเชียลคักแท้บัด
ฝากติดตามทวิตน้องน้ำอุ่นด้วยนะครับผมก็จะมีรูปใส่กางเกงในตัวเดียว เขาก็ฝากพี่น้องไป
ฝากครับฝากทวิตน้ำอุ่นเด้อครับผมมีระบบเก่งในตัวเดียวนะครับเป็นไล่อัน
มี แล้วก็มีคลิปหยังบ่
มีครับผม
ชอดูเฮียง
อันคลิปตลกเพชรนนกุลนะ
ชอดูเฮียงบ่ คลิปชอดูเฮียงนะครับน้องน้ำอุ่น
บอกไปตัวที่พระจีเสื้ออีนี่เรื่องบอกไอ้โซเชียลใครที่สนใจกลุ่มลับนะครับก็
พิมพ์ไปเลยในทวิต
น้ำอุ่น
คลิปหลุด
แอดน้ำอุ่น999นะ
คลิปหลุดน้ำอุ่นโตเกียวมิวสิก
เข้ากลุ่มเลยนะ พี่แบมอย่าลืมนะ99ตลอดชีพ ใช่
คิดถือใคร โอ้
โอ้ยหมดกันไปรูปหน้ารูปหลังเยอะ ไปหมดมันจะใส่
การมันขึ้นเลยพี่เด็กควายหมด
โอ้ยพี่น้อง ถ้าข่อยมายืนสัมผัสกับมายืนอันใกล้ข่อยหมดได้เลยนะ
น้องน้ำอุ่นยั่วสามสาวหนักๆเนี่ยปะนะ
บุย
โอ้เอาหยังมายั่วพี่น้อง ขี่โพกโลก
ก็บาป
เมื่อนี้อัน
ฮักอุ่นใจนะ
คุณอัน พันลือนี่บ่มีจูนซื้อหยังก่อน
แมนท่านละนี่สีสว่าง
พันละนี่ คุณพันละนี่มากมานี่
มาเด้อครับพี่น้อง
คุณพันละนีกับคุณวิเชียรนะครับผม
มือเมียยะน้องบอกครับ ไอ้ยะมากกว่า
เอายาเพราะเป็นแม่บอกมานี่
โอ้ครับพ่ออันนี้ผม
โอ้มันบ่เป็นขนกะวาอยู่
เอ๊ะ
มันเป็นขนพลาสติก
เนี่ยว่ามันคือฟู่ตลอดนะนึกว่า
ดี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 
มันไม่ต้องมานั่งเป่าต้องมาอะไรเนี่ย
มันสวยเนาะ มีแต่พลาสติกหมดนะพี่น้อง
แม่ครับพ่อ
อันนี้เป็นโฟมนะนี่
เอานี่ครับไว้อันนี้
เข้ากันเปียกน้ำกันหยังเป็นโฟม อากาซิมีขนบางช่วงอัน
คนจริงก็จะเป็นขนที่แบบว่า
มีขนนี่ขนนี่
ติดเหลือบ
ขนปุยปุยแล้วก็พวกกันเปียกได้ถ้าว่าพวกนี้เปียกบ่ได้เออเปียกได้
อันนี้เปียกได้แต่ขันขนนั่นแท้นะเปียกบ่ได้
อันนี้ก็เปียกบ่ได้กันเปียกแล้วมันก็สิบ่ฟู
นั่นว่า
แม่น
อันนี้มันน่าสิบ่เป็นมันเป็นมันพลาสติกเลยอะ เป็นคือยังด่างแหเฮาไหมครับ
เออเป็นเอ้ยยังดังเงี้ย
โอ้ยบัดนี้หาของน้ำซอยได้เด้อบัดนี้ ของน้ำอยู่ไสอ้าย
ฟ้าพุ่นแล้ว
ของน้ำเคลื่อนที่อีกแล้วบ่
แม่นนี่ ทางนี้กำลังกางเต็นท์ คู่จริงจังนี่เอาเปรียบมั่วเด้อเขาไปขนลงเจ้าของมาปูตะผา มันเนี่ยมันจักผ้าเด็กผ้าลูกผ้าหยังมานั่งเต้นเขา เอ้ยก็เป็นนิสัยสัตว์ปะ
อันนี้เขาไปแต่อันนี้เขาไปแต่ตีเปียกไปในกล่อง
พี่วิเชียนไม่แน่ใจนะครับผม
ปูซอกไปไหนก็ได้ถ้าจะอยู่หันเขาทางเขาก็ได้
คุณสี่มือสั่งเด็ดเด็ดเด็ดผมเด้
อีหลี
ฟ้ามันโหลดกล้อง
มันเกินไปเหรอ
พวกผู้ใส่ซี่กองสิ
อันนี้ไม่ขาเข้าไปกันนะ เสียบเข้าไปแต่
บ่เป็นผู้ชายซี่คอ
พูดหน่อยเพิ่ง
โอ้เดี๋ยวบ่เนาะโอ้เดี๋ยวบ่เนาะ
หลังกล้องไม่ได้ทุบสิตีกู มันเป็นอะไรอย่างสั้น ผู้ใดสอนผู้ใดหยัง เป็นหอดคู่จบหอดปอตีละ ไปเรียนมวยไทยมาบอกกูถามมึงเนี่ย มึงจะทำตัวสั่น มึงให้กูได้เว้าได้ว่าเด้อ กูอดมาโดนละเด้อ
ก็ตัวเด้อไอ
สิ้นจังกับสิ้นจังเด้อกู ฝ่ามือกูหลังแหวนเอาหันนี่มันสิว่าซักดัดดัดดัดเข้าพุ่นบ่ถึงฝ่ามือกู
ที่ให้แต่ด้วยเนี่ย ใจเย็นๆได้กันน้องกันนุ่งละ
งานนิสัยบ่ดีบอกหลายเที่ยแล้ว แต่ของเป็นหอดคู่เป็นหอดหยังเพราะมันมาสิมาตีหมู่ ขายบัตร
เอามาเริ่มจากนี่
พี่น้องว่าซื้อบัตรจองตั๋วครับผม
แต่ที่เลี้ยงกันไปทางก็ได้บางงานไม่ใช่ผาม่านก็ได้นั่นนะ
บู๊ยรอเฮียง
นี่ก็สิลงได้บ่นี่
ดังบอดไปขูดที่หยังก็เป็นของท่าน
เอาก็สักผาม่านที่ทางก็ได้
ขูดต้นไม้ได้นี่ ดังขูดต้นไม้พี่น้อง สิได้ไปเฮ็ดอยู่เกาหลีดอก ปัดชัดดีเลยป่ะ อันนี้นี่ครับผู้นำผ้า ทีมงานเรียน ฝนบ่ตกครับ นี่ฝนยาสิตกบ่ตกบ่ตกครับพี่รัตนี่ครับ มาหอดแล้วครับฝนคุณพันฤณี ศรีไสวานนะครับผม
สวัสดีครับ
นี่เฮียรัตนะครับผม
ใหม่ๆสด
เฮียรัตสุดหล่อของเรา
ๆ4 โมงเช้านะครับ
ออกมายังโมงก่อน
มา4 โมงเช้า
4 โมงเช้าหอด5 โมงแลง ใช่ครับรถจังไหน คือพ่อเฝ้าพ่อฟังมูเขามาหอดเดินโดนเจ้าของออกบ้านได้ยังมุ่ง เขาออกบ่ายสองบ่ายสามมาหอดนี่อย่ามายิ้ม
ฉันออก9 โมงเช้าคุณน่ะอยากสนุก
อย่ามาห้วย
เอา
ห้วยอย่ามาห้วย
อย่าพูดอย่างนั้นกันนะเบน
ห้วย สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะสวัสดี
ไหน KFC นะเบน
ไหนล่ะ
เอามาไหม
เอามาไหมเอามาวะ
ไหน
อยู่ไหนล่ะ
เว้ยอยากกินได้บาทนี่
อยู่ไหนหนูไม่มีมัน
มีต้องมีเอามา
อยู่ข้างหลังโน่น
ไหนมาเอาให้นะเบนกินหน่อยเร็วหิวข้าวนี่
เอาให้ไหม
หิวข้าวแล้ว
ให้นาเบนกินด้วย
หิวข้าวแล้วขายบัตรเร็วอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะว่ากันนะ
น้องมัดหมี่ก็มาอย่าลืมซื้อบัตรนะคะ
ขึ้นเวทีไหมคืนนี้
หนู
ขึ้นไหม
ขึ้นค่ะ
ขึ้นไปติดไฟให้หน่อยนะ โอเคโอ้ยหาทางคนเลย
<laughs> ปล่อยร้านละล่าสุดเอาอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะคะบัตรราคา 129 บาทนะคะ
พูดเร็ว
ทั้งออนไลน์แล้วก็หน้างาน
บอสอะไรก็มาบอสอะไร
บอสอะไร บอสอะไรผู้บริหารวงเรา
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่อะไรผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านอะไร เอาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
โอ้ยเว้ากลับไปกลับมาจีเนาะนะ
เอาฟินแลนด์
เพิ่งเห็นยายจุนพี่น้อง
ไอ้
นี่ ตีนกาจักมาแต่ใส่เอ้ยตีนไดโนเสาร์
ว่าไงเจ้าของเตี๋ย
โอ้ยมันเป็นหลุมมาซื้อ บัตรหน้างาน140 บาทนะครับในกลุ่มปิดราคา
129 บาทค่ะ
นี่เอามาเดี๋ยวมาเร็ว
มาแทนแน่นอน
ครูจูนี่ร้อง
ก่อนล่ำไม่เด้อมึง
ฮะ
ก่อนล่ำเปิดตัวไหม
โอ้เขาไปอยากฟังแล้วขอยเบื่อล่ะอยากฟังดูล่ะ
ก่อนไม่เว้ยก่อนเก่า
ล่ะบ่เสียงเจ้าแหม่ข่อยเบื่อล่ะมีแต่คนอยากฟังแต่ว่าข่อยคือเบื่อแท้
โอ้ยบักผู้ให้อันเสียงเจ้าของหานะกูว่ามัน ไปล่ำจิบงานมาเหียบอยู่บ่เศร้ายักเจียบ่สดใสจักมือ
ฉะเชิงเทรา
แต่จังเจ้าอะไร
ฝนตกแรงมากอยู่นี่บ่ตกนะครับมามันมีมาปักตะไคร้แล้วใส่รองเท้ามา
เปียกมาเดียว
ตัวคือเปียก
มาลงรถมา
ปืนคือเปียกเบิด
โอ้ตกพ่อดินไล่เสือ พอดินลายนะครับผม บ้านผมพอดินสุ่ม
ช่วงไหน
หาแม่ชินจังแล้ว
สวัสดีครับน้องเหมยหมี
เว้าดีๆเว้าดีๆเล็กหน่อยเด้หันเว้าหยังมันจำเอาหมดเด้ อย่าไปเว้าของฉัน
กูเบื่อแฮงเอาหนีไหม
ฉันได้ไปเว้าไปให้เด็กหน่อยฟังมันจำง่ายแต่เด้
กูทุกเม็ดเอา
บักเบ็ดน้องมองไอ้เมียกูบอกกูตบก็หู
เว้าดีๆเว้านำเล็กหน่อยอย่าเว้าไปทั่วไปทีบ
จ๋า
เออ
ไปกับพ่อไหม ไปกับพ่อไหมพ่อหรือแม่
พ่ออะไร
พ่ออะไร
แม่อะไรนี่ แม่อะไร
แม่อะไร พ่ออะไร
อ๋อทางประหยัดเนาะ ไปย่างเดียวเว้ย ปาดมีห่อน ม่านรูดบานนี่
สวัสดีครับผม อย่าลืมมาเด้อพี่น้องเด้อชาวสุวรรณภูมิชาวร้อยเอ็ด มานะครับผมมาเบิ่งโตเกียวมิวสิกมื้อนี้นะครับคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปี2นะครับ ฝากมาให้กำลังใจลูกหลานที่มันโตเกียวมิวสิกนะเด้อครับมื้อนี้3 ทุ่มถึงตี 2 5 ชั่วโมงเต็มอิ่มไปเลยนะครับผมโชว์ใหญ่
แถมตื้มพร้อม
แมนเลยแถมสู่งานได้เขาแถมสู่งาน
ขึ้นไหมขึ้นเพชรนนตุนไหม
วันนี้ขึ้นเพชรนนตุนไหม
จะเล่นตลกอะไร
เล่นอะไร
ไหนทำหน้าตลกตลกหน่อย
ถ้าหน้าตลกตลกหน่อย
เออ เอาพันเห็ดดู
เอาไปนั่งถามพ่ออยู่นี่พ่อจะกางเต็นท์ก่อน
แม่
ยายจูดมาแล้ว
โอ้ยวันนอกหลายภาษาเล่น ผ่าหัวโปเขาเอิญ
โอ้ปกติยังมันนอกนะ
มันแตกแล้วเขาจะเอาไปกระจกแตก
โอ้
เห็นหนาเว้นก็แตกแล้วก็
เอาผ่าหัวโปไหม พี่น้องหูจักผ่าหัวโปปะ เจ้าหูจักปะ บ้านเจ้าเอิญหยัง ผ่าวัดหมีอันขาวๆผ่าหัวโปเขาเอิญ
เอาเคยไปวัด
โอ้ยผ่าหัวโป มันมีทำเสียงนกเขาเร็วเขาบอก
นกเขากุ๊กกูเลยเลย
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก นกเขายังมาคือไกลหน่อยแท้
เอาคันให้นักเรียนฟังหน่อย
กุ๊ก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 
คันยังไง
วาสนา
โอ้ยนกเขายังนี่นกเขาป่วยบ่ เฮ้ย
ให้ตั้งเต้นใจ
เจ้าอีเศร้ากว่าล้ำเจ้าปะนี่
อยากเศร้าอยู่กันอาจารย์
เอาแม่100ข่อยไปบอกเพิ่นให้
โอ้บักอันนี้ มองยังก็เป็นธุรกิจบ่มีน้ำจิตน้ำใจเป็นคนที่บ่มีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงาน
อันเจ้าบ่มีเงินเจ้าอย่าหนาว
แบบนี้
เขาไม่เฮ็ดงานหาเงินได้ก็เพราะมันเรียนเงี้ยหน่อยเอาแม่100ข่อยไปบอกให้
บ่จ้างแล้วจ้า
เจ้าอีเศร้าจักรอบก็ได้
รวมแล้วรายเดือนแล้วได้ยินข่าวว่าเพิ่มค่าตรงค่าโต หมู่เขาก็ไม่ได้เพิ่มคือน้ำเจ้าของ
อันนี้มันนอกเนี้ยหน้าที่ข่อยเด้ไปบอกเขาเศร้านี่ของข่อยมีแต่ไทยสิเด้
เบื้องหลังเธอต้องช่วยเหลือศิลปิน
บ่
ที่ตัวเขาบ่ใส่เธอกลางเต้นและเก็บ
เฮ็ดเกินหน้าที่บ่ได้
ป้า ค่าตรงค่าโตก็
เอาแม่100ข่อยเศร้าสามเทียข่อยไปเว้าให้
บ่เศร้าหามแล้ว
เจ้าอีเศร้าบ่เพียงเจ้าจ่ายมา100ข่อยไปเว้าให้
ถ้าไปเศร้าวงหมอลำซิ่งก็ได้
ฉันมื้อแรงบ่ต้องขึ้นร้องเพลงเดียวพ่อ
ว่าแต่เจ้ามือนั้นกูก็ยัง
บ่
เดียว
ร้องเพลงเดียวอีกเอาแตลูกเจ้ามีเจ้าบ่ต้องขึ้น มันบ่เถื่อมองไหน
แม่น นี่มันขูดรีดมันขูดรีด
บ่ให้เศร้า สิเอามาขึ้นในหนังคุณภาพบ่มีละอายุกันหลายๆเท่าๆเอาแต่ลูกเราบ่เอา ถ้าเมียดอกรักผู้เดียวกับพ่อแห้งแล้ว เมียมาเอามีจูนมาเติมอีก
ปาดมึงลุกล่ามไปหาแม่แล้วเด้อ
นี่เห็นเราให้สินี่
มันซัวค่ะแม่มันซัวมันบอกให้แม่
เจ้าพ่อลองขึ้นก็เอาถ้าลูกเจ้าขึ้นตลกโอเคไหม
หนูขึ้นไหมคะ
นั่นโอเค จบกันคืนนี้ครูจูนี่ไม่ต้องขึ้น
โอเคก็จันผ้าลูก เออก็จันผ้าลูกมาล่ำมือเนี่ย
เออ
พ่อใหญ่เป็นข่อยบอกเจ้าหลายเที่ยแล้วว่าเป็นหยังจะมาส่องกระจกข่อยเนี่ยมันแตกแล้วเนี่ยมาส่องให้หยัง
เออนั่น
มันบ่เกี่ยวดอกสิ้นจังความรอเฮามันกระแทก
เอากล่องมานี่
ผมรอกระแทก
กระจกเนี่ยเบิ่งซื้อมาไว้แต่อยู่ดีซ่องพ่อใหญ่เบนมาส่องกระจกแตกเลยเนี่ย
แตกเออ
เจ้าเสียจังไหนอีก
นี่แหละกูไม่อยากซ่องกระจกอย่างนั้นสิแหละ
ความรอบาดกระจก
ดังกูมันพุ่ง
<laughs>
กูก็เศร้าน้ำบ่ทันเนาะ เจ๊ เจ๊
ปลาเดือดเลย
นี่ เสียดายที่อยู่ตลาดนัดสุวรรณภูมินะครับผม มีทางกำนาจฝนตกนะครับผมเมื่อไรจะมาซาเชิงเศร้า เอาขึ้นไปพึ่งมาพี่น้อง แม่ดอกรักมานะครับน่ารักจังสวัสดีครับ มองดูจักหรอเอาผ่าหัวโปขึ้นที่พวกผมจัก นี่ FC น้องมันมีไป ป๊อกกี้นะครับผมไปกับแฟนนะครับผม คบกันมานานแล้วทำนาเป็นกระเทยไป FC สงสัย กูขึ้นเต้ยลานะครับผมไม่ขึ้นครับไอ้น้ำมันมีขึ้น ผู้จูนไม่ขึ้น ถ้าอยู่ใกล้จะไปนะครับผม อยู่ไกลอยู่ไกลกับไม่กำลังใจโลดครับผม คือตะยานแต่บ้านเห็นยัง หมดคืน ร้องเพลงเดียวแมนครับ นั่งดีๆนั่งดีๆ กินมันออกพัดลมหันไปพุ่น นี่น้องน้ำนะครับผมห้างพี่